ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
โอเคนะครับก็ทำอะไร
เอ้าก็จะไปเจอก็แย่จริงเนี่ย
เต้นระบำเหรอ เต้นระบำ โอ้ยให้เจ้าของพูดก่อน ให้เจ้าของพูดก่อน เดี๋ยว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 เจ้าของพูดหน่อยครับ
เจ้าของหาย
โอเคครับ
แบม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 
โอเคนะครับ มันก็ยังเต้นอยู่นะครับ เอาไงดี เอาไง What the
วิน
โอเคนะครับ ไป ปิดคลิปเถอะ แม่งมันยาวอ่อนชิบหาย
อยู่ได้แล้ว